สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสวิตช์สต็อปเบรกหน้าบน แล้วก็สวิตช์สต็อปเบรกหลังนะครับ อันนี้เป็นของแท้เบิกศูนย์ยามาฮ่าโดยตรงนะครับ ของแท้เบิกศูนย์เลยนะครับ สวิตช์สต็อปเบรกหน้าบน ใส่กับรุ่นเมด100เบล100เบลอาร์ แล้วก็ TZR VR TZM แล้วก็ RXZ ก็ใส่กันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวแบบนี้ครับ หัวแบบนี้ นี่ครับ ถ้าสายมันสั้นไปก็ต่อได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สวิตช์สต็อปเบรกหลังนะครับ ของรุ่นเมด100เมดนางพญาเมดอัลฟาเมดตอง11แล้วก็เบล100เบลอาร์นะครับ ก็ใส่กันได้ VR TZM TZR RXZ ก็ใส่กันได้นะครับ RX 100ก็ใส่กันได้ครับ แล้วก็จะแถมสปริงไปด้วยครับ ของแท้เบิกศูนย์นะครับ อันนี้ไม่ได้แกะนะครับ พอดีจะส่งให้ลูกค้า พอดีลูกค้าจัดสั่งซื้อนะครับ ไม่ได้แกะนะครับ ของแท้เบิกศูนย์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ